สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้จะมีนิทานมาเล่าให้ฟังนะฮะกับผมนะครับ Guardiantv นะครับวันนี้มีนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่านะครับเป็นกระต่ายกับเต่าที่2016 นะครับกระต่ายกับเต่า 2016 นั้นก่อนที่มันจะเข้าปี 2017 นะครับผมสำหรับเรื่องนิทานเรื่องนี้นะเป็นกระต่ายกับเต่านะครับที่ตอนนี้เขาวิ่งแข่งกันอยู่นะครับตอนนี้เขาวิ่งแข่งกันอยู่นี่ผมข้ามขั้นเลยใช่ไหมผมข้ามขั้นจากนัดเจอกันก่อนนะครับยังไม่นัดเจอเราไม่ต้องนัดเจอกันเรามาถึงวิ่งแข่งเลยนะครับผมคือเขาสองคนเนี่ยกำลังวิ่งแข่งกันครับผมกำลังวิ่งแข่งกันพอวิ่งแข่งกันไปเนี่ย เขาก็ผ่าน ตึกตึกหนึ่งนะฮะแล้วกระต่ายเนี่ยก็หยุดมองนะครับก็หยุดมองว่าเฮ้ย อะไรนั่นน่ะนั่นมันคืออะไรกันน่ะที่รัก กระต่ายก็งงไงงงนั่งงงเต่าก็ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมกำลังจะแซงแล้วก็แบบ ตาย มองอะไร ต่ายก็เลยบอกว่า นั่นมันงานอะไรนะอยากเข้าจังเลยเนี่ย เต่าก็บอกอ๋อนั่นคืองาน tgs งาน tgs เนี่ยงานเกม tgs เนี่ย ทำไมเหรอ ต่ายก็บอกเฮ้ย อยากไปอ่ะ เต่าก็เลยบอกว่า เต่ามีตั๋วเข้างานแล้วฟรีด้วยบอกโอ้ my god ทิ้งชีตนะครับกระต่ายก็ อุทานออกมานะครับโอ้ my god ทิ้งชีต ทีนี้ก็บอกว่าเอ้าเต่าทำยังไงอะเต่าทำยังไงเต่างงครับเต่างงนี่กระต่ายทำไมโง่จังนะครับ กระต่ายเนี่ยมันมี สิ่งที่ทำให้เราสามารถเนี่ยมีตั๋วนะครับเข้างานได้ ลุ้นรางวัลด้วยนะ เอาบ่นะครับต่ายก็เฮ้ยเอาดีครับผมนอนะฮะ เพราะฉะนั้นเต่าก็เลยนั่งอธิบายให้ฟังนะครับนั่งอธิบายให้กระต่ายโง่ฟังว่า เข้างาน tgs Big Festival เนี่ยมีแต่ฟรีนะครับแค่ สมัครแอปนะครับ TrueMoney Wallet นะฮะ ก็เข้างานฟรีมีเงินให้ครับได้ลุ้นรางวัลด้วยนะครับผมโดยมีของรางวัลต่างๆนานามากมายด้วยนะครับต่ายไม่รู้อะไรนะครับมีบัตรเงินสด TrueMoney 5,000 นะครับในการ G-Shock คีย์บอร์ด Razer นะครับหูฟัง Razer เมาส์ Razer ไอเทมต่างๆและอื่นๆอีกมากมาย ต่ายก็แบบเกิดอาการโลภมากแล้วก็เลยถามเต่าเลยก็เลยแบบเอามือขึ้นมากระชากคอเต่านะครับแล้วก็บอกว่า ทำยังไงบอกด่วนๆนะฮะจะรีบไปทำนะครับ เต่าก็เลยบอก กล้วยใจเย็นๆนะครับ มาฉันจะแนะนำให้เธอฟังเอง TrueMoney Wallet นะครับเข้างาน tgs ฟรีทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับต่ายจงดาวน์โหลดนะฮะสมัครแอปพลิเคชัน TrueMoney Wallet นะครับโหลดได้ทุกเครือข่ายมือถือนะฮะ ต่ายก็บอกเฮ้ยโอเคโหลดแค่โหลดใช่ไหมอ่ะโหลดมาโหลดมา โหลดปึ๊ดนะครับเต่าบอกพ่องมึง แค่โหลดอย่างเดียวไม่ใช่ อยากเข้างานฟรีต้องทำตามขั้นตอนหน่อยนะครับเต่าก็เลยบอกว่า ไปต่อแถวตรงจุด TrueMoney Wallet นะครับหน้าทางเข้างานเพื่อเข้างาน tgs Big Fest 2016 แบบฟรีๆ Oh my god นะครับ ตอนนี้เต่าก็เลยกางแผนที่ให้ดูนะครับ เห็นยัง เต่าก็เลยกางแผนที่ให้ต่ายดูต่ายก็บอกโอ้ my god ทีนี้ต่อมาก็กดปุ่มจ่ายเงินนะครับ แล้วยื่นบาร์โค้ด ให้ staff หน้างาน staff จะทำการสแกนบาร์โค้ดนะฮะ พร้อมกับรับบัตรฟรีเข้างาน โว้ต่ายก็ร้องว้าว ทีนี้แถมรับเงินนะครับ เข้า TrueMoney Wallet ฟรีๆด้วยนะครับ เพื่อไปแลกรับขนม ที่บูธ TrueMoney Wallet ด้วย และลุ้นรับรางวัลสุดว้าวอีกต่างหาก เต่าก็ ต่ายหรือเต่าวะ ต่ายก็เลยแบบโอ้ my god เต่านี่ของจริงเหรอเนี่ย โอ้ แล้วทีนี้ก็เข้างาน tgs Big Fest นะครับ ผ่านทางช่องทางพิเศษได้เลย โอ้คราวนี้ ต่ายก็เลยตื่นเต้นและตื่นเต้นมากมายนะฮะ ทีนี้เต่าก็บอกว่า เออ อย่าลืมล่ะ ไปที่บูธ TrueMoney Wallet ด้วยนะครับ เพื่อรับขนมด้วยนะครับ โดยการกดปุ่มจ่ายเงินจากในแอปนะฮะ เพื่อรับคูปองไปลุ้นรับรางวัลพิเศษต่างๆนานาอีกมากมาย แล้วเต่าคนนี้เต่าก็วางก็เอา ใบปลิวมาให้ดูปึ้งนะครับ นี่ลุ้นรับรางวัลของรางวัลเห็นยังนะครับ ทีนี้กระต่ายก็เลย โอ้ ตื่นเต้นไง พอกระต่ายกำลังตื่นเต้นอยู่จังหวะนี้นะครับ เต่าก็เลยเดินเข้าเส้นชัยนะครับ จบบริบูรณ์ครับผม ขอบคุณครับ <laughs> อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเข้างานฟรีนะฮะ ฟรีกันง่ายๆนะครับ แค่โหลดแอป TrueMoney Wallet นะครับ ก็สามารถเข้างานฟรีได้นะทำตามขั้นตอนนะครับ ไม่ต้องเสียอะไรก็แถมได้มีโอกาสลุ้นรับเงินฟรีๆด้วยนะครับ ของไอเทมฟรีๆต่างๆนานามากมายนะ อย่าลืมนะครับ แล้วเจอกันที่งานครับกับผม Guardian เจอกันแน่นอนนะครับ บ๊ายบาย